ถูกมากเลยนะวันนี้เราจะเรียนกับเลยดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วันนี้เราจะเรียนกับเลยระวังนะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ดิ
เต็มเลย
แกน่ะนั่งเลยพวกแก
ได้เลย
ฉันจะมาสอนเรื่อง redstone นะเข้าใจไหม
พรุ่งนี้เราเรียนอะไรอ่ะ อ๋อ วงจรเฮ้ยเยอะดีจดเหรอ
พวกแกเข้าใจแล้วก็โจสิวะ เฮ้ยดู
จดแล้วก็ได้นะ
อืมต้องแบบนี้นะนี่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 แบบนี้นะ
นั่นคือ
แบบนี้นะ
ฮะ วงจร redstone
ไอ้
จดไปเลยจดไปเร็ว
อืมพวกแกรู้ไหมว่าวงจร redstone ทำอะไรได้นะ
อืมจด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 
นี่เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ดู
วงจร redstone ทำอะไรได้งั้นเหรอ
นี่ นี่ใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
ก็ แบบนี้นะ
โอ้ยจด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 โอเคพวกเราจด
อืมโจเลยเออ นี่ลงไป
ว้าว
อือฮึ
เจ็บเลยเนี่ย
เออโอเคมาละ
เฮ้ย
เฮ้ย ลองดู
เฮ้ยจิ๊บอู้
เป็นไง
นี่
เป็นไง
สตีแบบ
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เจ๋งปะอืมเจ๋ง
โอ้เท่นี่
ไปไปต่อเลย ฮะ
โอ้โหยังไม่ชินเลยใช่ยังไม่ชินเลย
ลอง ลองเปิดด้วยวิธีนี้สิ
ฮะครูบอกว่ามัน
ลองดูมัน work นะ
work ใช่ไหมใช่โอ้ย โอ้ย
เป็นไงล่ะ work ไหมล่ะ
เอ้ย โอ้โหเจ็บจังเลย
เออฉันก็จะเฮ้ย
เย้ จบแล้ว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 
โอ้ย โจก็ไม่บอกนะเนี่ย เนี่ย
เออ
วงจรแบบนี้นะ นายจะต้องทำให้ได้นะนักเรียน
มันคือวงจร redstone พื้นฐานใช่ไหมครูได้เลย
นี่ดูดูดู นี่
อ๋อ
มันไง
เป็นพื้นฐานแบบเบื้องต้นได้ได้ได้จบแล้วจบแล้ว
โจแล้วนักเรียน นี่นะนักเรียนนี่แบบนี้นะ
และ เออทำแบบนี้เหรออุ้ยใช่คุกกี้ได้
นี่ เป็นไง
เจ๋ง
สีเขียวได้ได้คุกกี้
นี่
แบบนี้
เออ
เนี่ยจุ๊บ
แบบไหนอะ
วาง วางดอกไม้ดู
แบบ อะไรเหรอวงจรแบบอัตโนมัติใช่ไหม
ได้นะ ทุ่งยา วางก่อรูป
อ๋อ
จุ๊บไฟ
ใช้วงจรแบบอัตโนมัติ
นี่นะ นี่แบบนี้นะนี่นี่แบบนี้
อ๋อครูเอาอันนี้เป็นทำเป็นบ้านเลยใช่ไหมได้เลยเออ
นี่ห้องรับที่ฉันใช้บ่อยๆอ่ะ เดี๋ยวก็แบบนี้
อะไรอ่ะ
ไอ้จุ๊บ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 
อ๋อคุณครูเขาน่าจะทำเออ
ไปต่อเลย
เอ้ย
เดี๋ยวฉันจะพานักเรียนไปเที่ยวนะ
ฮะ ครูบอกว่าครูจะพาไปเที่ยว
นี่คือวงจรที่เราอุตส่าห์ทำมานานนั่นน่ะนั่นน่ะ
อ๋อนี่มันเป็น redstone พื้นฐานนี่นะ ใช่ไหมครู
วงจรแบบนี้นะเขาก็เลย
มันคือ redstone พื้นฐานอะนะ
เรียกว่า วงจร redstone พื้นฐาน
เพราะว่าน่าจะใช่แหละเออ
แล้วก็ลงไปอีกทีนึง และนี่ก็เป็นวงจร redstone ที่แท้จริงแล้วก็แบบนี้
อันนี้คือ redstone ของจริงใช่ไหม และนี่ก็เป็น redstone แบบ
พวกนายรู้เคยไหมว่าวงจร redstone มันจะเป็นยังไงบ้างแบบนี้ไง
ของจริงแบบที่เราไม่เคยรู้อ่ะ ใช่
แล้วก็เอาทุกอย่างที่
ครูบอกว่าให้ให้เอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราที่ที่เรารู้โอเคโอ้โอ้โหเปียกหมดเลยครูอย่าเปียกหมดเลยเปียกหมดเลย
เอาทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันสอนไปทำซะเอาไปทำซะ อืม เอาละเอาละนักเรียนได้เวลา
โอ้ เบื่อ
ได้เวลาใช้วงจรที่ฉันอุตส่าห์สอนมาตั้งหลายชั่วโมงอืม
เออ โอ้โห อะไรนะ
อืม อืม
โอ้ยโอเคครับ
อืม
ครับ
อืมพวกแกไม่รู้ใช่ไหมว่ามันคืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะบอกนะ
เย้ คืออะไรฉันก็ไม่รู้อ่ะเหมือนว่าครูจะสอนเรามาแล้วนะเฮ้ย
ใครทำสุดยอดได้ก็ได้รางวัลไปเลย
ใครทำอู้สุดยอดก็ได้ไปอู้
ไป ไปนั่งเลยนักเรียน
เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งหนังฉันดิ เออเอ้ยนี่นี่เออฉันนี่ อันไหนแบบนี้ใช่ไหมอันนี้แล้วกันนะจึบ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  จึบอืมอืม เออของฉันนี่มันขี้เกียจต้องแบบนี้ นี่แบบนี้วู้วู้วู้แบบนี้สุดยอด เย้ เออของฉันดิ เออ เกมในตำนานเนี่ย ใครเคยรู้บ้างว่าอันนี้คือนี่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 เอ ตีพัด อะไรอะตื้อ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 เล่นอะไรอะ มันเล่นเกมอะไรอะตื้อตื้อตื้อได้มาชั่วโมงเราเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วลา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 เลยเอ้ย ปิงปังปิงปะปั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 งเฮ้ยได้ปะเล่นเล่นไหม โอ้ยเกมในตำนานใช่ไหมได้อืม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  ไปปังไปปังปะปัง เฮ้ยอะไรอะ มันมันไปไปไม่ได้นี่นี่นี่เคยได้ป่าเคยได้ป่ามันคือมันชื่อว่าเกมอะไรสักอย่างนึง นี่ไอของเด็กน้อยของเด็กน้อยฉันไม่ใช่ของเด็กน้อยสักหน่อยนะ
โอ้โหโอ้โหนั่งเล่นอยู่ดีๆโอ้ยลูกโอ้ เฮ้ยได้เวลาไปหานักเรียนละ เวลา ถึงยังเนี่ย ปิ้ง โอ้โหถึงแล้วไปละไปละไปละ
อดอด
โอ้ย ไงสีแดง
นี่คือนี่อันนี้คือของผมมา
ว่าไง ฮะ หมูแก้ว
โอ้ โอเคได้เวลาทดลอง ไปอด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 
โอ้ สะอาดดีนี่นา
เราเนี่ยนะอดอด
โอ้โห
นี่สะอาดเกลี้ยง
ทำได้ดีเลยนี่นานักเรียน
เป็นไง เฮ้
เฮ้อถึงว่าฉันจะพูดผิดก็ตามนะ
เป็นไง เฮ้ยเดี๋ยวนะคุณเลือกชื่อผมผิดเหรอไม่เป็นไรครับ
ปรับโจทย์ละ
อืม
แกได้ A บวกไป
ไปหาสีฟ้าต่อเลยอดอดเล่นขี้โคลนเฮ้ยอะไรเนี่ย
ฉันไปหาสีฟ้าดีกว่า เฮ้ย
เฮ้ยตอนนี้คุณจะมาเฮ้ยครูมาละครูมาละนี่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 
แก น่ะทำอะไรเหรอนักเรียน เฮ้ยชวนฉันมาทำไมอ่ะ
ครูแบบนี้ใช่ไหม
คืออะไร
นี่ผมมีโชว์อะไรให้ครูดูอันนี้คือสุดยอดที่ผมเคยทำมา
ฮะ เออ นายแค่จะมาให้ฉันกินใช่ไหมโอ้
มันสามารถปรุงยาได้ สุดยอดปะครู
โอเคฉันเข้าใจละ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้ชิมนะ
ฉันเข้าใจละนายได้
เดี๋ยวหาก่อนหาก่อน
A บวกอีกคนหนึ่ง
ชิมชิมไหมครู
ไม่สินายได้ A ไป
ครูหายไปไหนอะ ฮะ
นายได้
ครูให้
A ไปละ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 
เรา A บวกเลยหรือว่า A ล่ะ ฮะ
เออไปหาสีส้มดีกว่า
โอ้ย
เฮ้ยสีส้มทำอะไรอ่ะฮะ
น่าเบื่อจริงจัง ไงครู
ทำอะไรอ่ะ
ผมคิดว่ามันไม่มีอะไรที่อันนี้แล้วนะนี่
เล่นเกมเหรอ โหฉันไม่ชอบเกมสักหน่อยนะ
กระโดด กระโดดเกมไหมครับ
งั้นเกได้ประมาณคะแนนสักเท่าไหร่ดีนะฉันไม่ชอบเกมนะ
เออครูไม่ชอบเกมใช่ไหม ครูให้ผมเกียน ครูให้ผมกี่คะแนน
ประมาณสักสี่ไป
เออเออ เฮ้ย
เฮ้ยสีเขียวทำอะไรอีกเนี่ย
เออ
เฮ้ยไปก๊อปตามเขาหรือเปล่า
เป็นไงคุณนี่แบบนี้ใช่ไหมไปก๊อป
เฮ้ย
ผมไม่ได้ก๊อปมันนั่นนามานะเอ้า
ฮะ ฉันไม่ชอบเกมนายก็เอาไปซีเหมือนกันเลย
ครูให้ผมสี่เลยเหรอ โอ้ทำไมทำไมครูให้ผมสี่นี่ผมเล่นโชว์เลย
โอ้ ยนายทำบ้าเลยเนี่ย
ฮะครูบอกให้ผมสี่แล้วโอ้ยไม่น่าเบื่อ
นายได้ซีนะพวก เออคนที่ได้เยอะที่สุดน่าจะเป็นสีแดงนะสีแดงนะ ใช่สีแดงสีแดง
เฮ้ยฉันเหรอฉันเหรอ
โอ้ย
ฉันเหรอฉันเหรอ
โอ้ยเนาะไอ้พวกนี้นี่สีแดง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  สีแดง
บอก
สีแดงได้แล้วนะดีใจมาก
เย่ เย่ เราเจอตูเจอตูเจ
ดีใจหนักเลยสินะ โอ้โห
เจอเจออดอด
สีแดงดีใจหนักมากเลยล่ะ
เจ้าหมอนั่นมีหมูเหรอ เจ้าหมอนั่นมันมีสัตว์เลี้ยงอ่ะนี่เอาไป เออ ให้ฉันเหรอ ไม่เอาไปเอาไปเถอะไม่มีอะไรหรอก ไม่มีโอ้ ขอบคุณนะพี่ส้มไม่เป็นไรหรอกแกต้องโดน